สวัสดีครับ FC ผู้พ่อครับช่องไอ้รุตอีกเช่นเคยครับวันนี้ ครับ บุญกฐินนะครับ วัดเขาดิน โอ้ ผ่านได้ด้วยครับ
หลังจากเบิ่งด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาด้านบนครับ ส่วนมากคนไปเที่ยวสิบ่ค่อยรู้เด้อครับ อยู่ด้านหลังมันสิมีทางขึ้น ของวัดเขาดิน แล้วก็ มีถ้ำลงไปใต้ดินอีก หลายคนเพิ่นก็ขึ้นไปแต่ด้านหน้าก็เห็นแต่ การขึ้น ไปเคาะระฆังครับ กับพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็ พระธาตุ แล้วก็พระนอนครับ ส่วนด้านหลังครับ หลายคนก็ยังบ่ทันเห็นครับ นี่ก็จะเป็นส่วนด้านหลังครับทางขึ้น ของวัดเขาดิน ด้านหน้าก็จะมีลิฟต์ครับกับบันได คักๆแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดบุญกัน
ถ่ายรูปกันแล้ว มาหันมาเร็ว หันมาเร็วพี่ป่านเร็ว ขึ้นไปตามเยแย่ให้ทันเร็ว อ่ะหันมา
หันหน้าไปหาแม่หันหน้าไปหาแม่
โอเค มองไม่เห็นวินนี่เลย
นะพี่ปุณ มังกรข้ามลูกแก้ว เนี่ยใช่ไหมพี่ปุณบอกว่าเขาที่นี่มังกรข้ามลูกแก้วพูดอะไรวะ
ขึ้นไปไหม
ฝั่งทางได้ไหม
เออ
วันนี้จะบัดได้ได้
โซนบ้านหลัง จะย่างขึ้นไปเรื่อยๆครับ ย่างหอบนึงครับเมื่อยเมื่อยย้อน ขึ้นมาด้านหลังครับ จะเป็นโซนด้านหลังด้วยครับ FC ท่านผู้ใดสนใจมาเที่ยวทำบุญวัด เขาดินบุญกฐิน เป็นสิเฮ็ดประจำปีครับ คนใดมาท่องเที่ยววันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ก็ มันจะมีทางถึงด้านหลังนำด้วยครับ แล้วก็จะมีโบสถ์ด้านบน
ไปเลย
รองเท้าหนูขี้เกียจขึ้นไปเลย